หนุ่มลาวฝากถึงบ่าวไทย ถ้าไปจีบสาวทหารหรือสาวตำรวจ คันเพิ่นว่าไอ้สิแต่งงานนำ แสดงว่าเพิ่นตั๋วอ่าเพราะว่าสาวทหารสาวตำรวจ ทางการบ่อนุญาตให้เอาผัวคนต่างประเทศว่าซั่นว่า ฟังไว้แหน่ผู้ใดจีบสาวทหาร สาวตำรวจอยู่ก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าหม่างบ่เตือน ครับข้ามด่านทุกมื้อนี่ต้องมีใบวัคซีนสามเข็ม ให้เจ้าหน้าที่ลาวเพิ่นตรวจแล้วก็สิผ่านได้ครับ
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ <laughs> พ้อเพื่อนเก่าแต่บ่รู้จักเพื่อน ครับผมพบพ้อกันอยู่ฝั่งท่าแขกแขวงคำม่วน
<laughs>
สปป.ลาวครับข้ามด่านช่วงนี้ก็ต้องมีใบรับรองฉีดวัคซีนสามเข็มเด้อเออย้ำต้องสามเข็มสองเข็มบ่เอาว่าซั่นถ้าบ่ฉีดสามเข็มข้ามมาฝั่งนี้เพิ่นฉีดให้เลยวัคซีนเข็มที่สามอ่ะเสียห้าร้อยครับฉีดให้เลย และอีกข้อหนึ่งคือกฎหมายความเร็วในลาวนะครับเพิ่นบังคับใช้ระวังเด้อครับลาวเพิ่นว่าเพิ่นออกกฎหมายใหม่บังคับใช้เกี่ยวกับอั่นรถแล่นมาข้ามมาฝั่งนี่ล่ะคำม่วนนี่ล่ะอืมจับความเร็วนี่ออกจากด่านมานี่มาฮอดสะพานโดมนี่เนี่ยจากสะพานโดมไปเลยให้ระวังเนี่ยห้ามแล่นเกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่มีรถจับมีกล้องจับความเร็วคืออยู่ฝั่งไทยล่ะครับ มันมีสองตัวได้กล้องให้ระวังให้ดีหนึ่งก็อยู่รถปิกอัพอ่ะอันหนึ่งก็สิตั้งไว้ธรรมดาจนไปฮอดด่านถาวรน่ะด่านตรวจถาวรหม้องถนนสายสิบสองคิดว่าบ่เว้าเรื่องความลาวในเร็วนี่แหมเออความเร็วในลาวนี่แหมเออ
บ่เกินห้าสิบในลาวอ่ะ
บ่เกินห้าสิบบ่
แล้วแต่มันสิเว้าเอา
ซุมื้อนี่บ่ได้ตั้งด่านแล้วแต่ว่าตั้งกล้องเนาะ
ตั้งกล้องแล้วก็ตั้งด่าน
เออจากสะพานน้ำโดมไปฮอด
อ่า
โรงเรียนตำรวจบ่หรือฮอดหลวงปู่เฮา
บ่บ่แค่นี้ แค่น้ำโดมออกเข้าออกจากด่านก็นี่แหม
โอ้ออกจากด่านไปฮอดไส
ไปจนถึงไอ้เลยปั๊มเลยโรงเรียน
อ่า
โรงเรียนอยู่ซ้ายมือน่ะนั่นแหละเลยไปเนี่ยเลยไปปุ๊บมันจะมีด่านเคยจะเห็นบ่เข้าไปมีด่านตั้งอยู่ประจำนั่นแหละด่านนั่นแหละ มันว่าแล้วแต่มันสิเว้าเอา ความเร็วสี่สิบความเร็วห้าสิบ
ตอนนี้ลาวมีกฎหมายนี้
เขาเอาโทรศัพท์บ่เป็นข้ออ้างว่าความเร็วหรือมีใบ
มันมีมันส่องกล้องเลย มันขึ้นหน้าจอมันเลย
โอ้หน้าจอ
เออคือคือของไทยเฮานี่ล่ะ
กล้องเขา บ่ให้เกินห้าสิบ ในลาว
พอพี่แล่นห้าสิบบ่ให้เกินสี่สิบ
อืม
แล้วแต่มันสิเว้าเอา
ครับ
มาแล้วสี่สิบมันก็เกินสามสิบ
เออ
เออโอ้ก็ส่ำนั้นล่ะบ่เกินห้าสิบเท่าใด
อ่ามันมันบ่ให้เกินห้าสิบเมื่อนั้นผมแล่นไปห้าสิบเอ็ดมันบอกห้าสิบเอ็ด ให้เท่าใดว่าให้ห้าสิบแล่นห้าสิบให้เท่าใดให้สี่สิบ
อืม
มันแล้วแต่ว่าเอา ก็มันสิเอาเนาะแปดร้อยว่ะ
แปดร้อยพุ่นบ่
แม่นเหรอ
ต่อบ่ได้แม่นบ่
ต่อบ่ได้
อยู่เวียงจันทน์ต่อฮอดสองร้อยก็ได้เดะ
อันนี้บ่ได้
แม่นบ่
ใหม่กฎหมายใหม่ออกมา
อ่า มันบอกกฎหมายใหม่ของมัน
กฎหมายใหม่
มา ตอนนี้ตอนนี้เมืองลาวมีกฎหมายตอนนี้
เออเพราะว่าเขาเปิดแล้วเขาต้องมีบังคับใช้กฎหมายอย่าง
อืม
อ่าตอนนี้คนลาวมีกฎหมายแต่ก่อนคนลาวบ่มีกฎหมาย
เดี๋ยว เดี๋ยวถนนเป็นสี่เลนปุ๊บเนี่ยเจ็บค่าทางทางด่วนอีกนี่นี่
ทางแหละเสียแท้
บ่ผม
อ่าถนนเส้นนี้มันเฮ็ดมาถึงไอ้ เขาบอกว่าเฮ็ดมาถึงไอ้ เขื่อนนั่นล่ะที่เอาไปเขื่อนน่ะ
เขื่อนเอ่อ
เส้นเส้นนี้มันก็จะเฮ็ดสี่เลน
อ่า
เส้นนี้ก็เฮ็ดสี่เลนไปฮอดจน
เขื่อนน้ำเทินสอง
ไปถึง
จรอ
ปากเซ
เส้นนี้
อ่า
ฮอดปากเซ
ปากเซเวียงจันทน์
ว่า
จากเวียงจันทน์ไปถึงปากเซ
เป็น เป็นถนนสายสิบสาม
อืม
เป็นถนน
ของหมอเฮาแลนนี่ไปลงปูนสายสิบสอง
เป็นจะเป็นถนนสายหลักของเขามั้ง
อืม
เขาสิเฮ็ดทางด่วนจากไสไปไสบัดนี้จากหน้าด่านไป
เวียงจันทน์ไปหาปากเซนี่แหละ
นี่ล่ะหม้องหนึ่งออกจาก ออกจากไอ้เลี่ยงเลี่ยงเมือง ท่าแขกมานี่ พ้อสี่แยก ถนนสายสิบสองที่ไปทาง พู้นยมราช ฮอดชายแดนเวียดนาม พอเราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปนี่ล่ะ ซ้ายเข้าถนนสายสิบสองนี่ล่ะ สิมีด่านเดะด่านสิตั้งอยู่ เกือบตลอดล่ะพอเลี้ยวไปพ้อเลยเดี๋ยวสิไปบอก นี่ล่ะด่านก็สิตั้งอยู่ แถวๆนี้ล่ะ เลยโค้งไปก็มีลางเที่ย ลางเที่ยก็ตั้งอยู่ก่อนฮอดโค้งนี่ล่ะ ทางหน้าเราน่ะ ด่านตำรวจ จับความเร็วจับ รถ แต่ว่าก็บ่ค่อยตรวจรถปูนปานใดดอกจับแต่ความเร็ว เพราะว่าแล่นประจำ โอ้หมอกงามขนาดยามเช้า ทิวเขาหมอกหน้าผา อยู่แขวงคำม่วนเดะนี่ เบิ่งบรรยากาศ ในแขวงคำม่วน มีคอมเมนต์จากบ่าวลาวฝากมาถึงหนุ่มไทยเด้อ สำหรับหนุ่มไทยที่อยากจีบสาวไอ้ตำรวจสาวทหารนั่น ถ้าเพิ่นยินยอมว่าสิแต่งงานนำนั่น แสดงว่าเพิ่นตั๋วว่าซั้นว่าเพิ่นบอก เออ เพราะว่าทางการลาวบ่อนุญาตให้ข้าราชการตำรวจทหารสาวลาวแต่งงานกับคนต่างชาติว่าซั้นว่า เออ ผู้ใดกำลังจีบสาวตำรวจสาวทหารอยู่ก็ผิดหวังไปตามตามกันเด้อบาดนี้
โอ้ยอ้วนแล้วม่วนอ้วนเนาะ